เจ้าของอู่เรือเผยความจริงอีกมุม ยันทุกคนบนเรือเห็นแตงโมตกน้ำ ล่าสุดทีมข่าว PPTV ได้ย้อนไปคุยกับนายธนกฤต วงสุวรรณหรือบอลเจ้าของโรงเก็บเรือ NBC ที่ปอหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือลำเดียวกันกับแตงโมนิดาเป็นเจ้าของเรือลำเกิดเหตุได้เช่าสถานที่จอดเรือไว้ที่โกดังแห่งนี้นายธนกฤตเล่าย้อนให้ฟังว่าวันเกิดเหตุได้รับสายจากนายปอประมาณ 4 ทุ่มเศษว่าคุณแตงโมตกเรือซึ่งตอนแรกที่ได้ยินก็ตกใจและรีบขับเจตสกีไปยังจุดเกิดเหตุพร้อมกับลูกชายพอไปถึงก็ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นตรงไหนตกตรงไหนซึ่งสิ่งที่เห็นคือคนบนเรืออยู่ในอาการเมาและตกใจให้ข้อมูลวกวนไปมาพร้อมกับโต้เถียงกันเรื่องจุดที่ตกซึ่งตอนแรกคนบนเรือบอกว่าให้หากันเองก่อนหลังจากหาประมาณ 20 นาทีนายธนกฤตเห็นเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณไฟมาจากบริเวณท่าน้ำพิบูลสงครามและได้ขี่เจตสกีไปหาโดยเจ้าหน้าที่บอกว่ามีคนแจ้งว่ามีคนตกน้ำแต่ไม่มีรายละเอียดเจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถนำทีมลงไปช่วยค้นหาได้เขาจึงรีบกลับมาที่เรือเพื่อบอกนายปอว่าเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลแต่นายปอบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปบอกข้อมูลเจ้าหน้าที่ช่วยกันหากันเองก่อนเพราะกว่าเจ้าหน้าที่จะมาต้องใช้เวลาหลังจากผ่านไป 30 นาทีเขาก็บอกกับนายปอว่าคงหาไม่เจอแล้วควรให้เจ้าหน้าที่มาช่วยพร้อมกับขอให้ผู้ชายบนเรือที่หุ่นอ้วนๆใส่กางเกงยีนขึ้นเจ็ตสกีไปกับเขาเพื่อหาจุดที่แน่ชัดว่าคุณแตงโมตกตรงไหนเพื่อจะได้แจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ได้ถูกนายธนกฤตยังย้ำว่าจากข้อมูลที่คุยกับคนบนเรือในที่เกิดเหตุทุกคนบนเรือรู้ว่าคุณแตงโมตกน้ำและได้หันมามองหลังจากได้ยินเสียงคนตะโกนว่าช่วยด้วยทำให้มีการชะลอความเร็วแต่เรือไม่ได้หยุดทันทีซึ่งขณะนั้นทุกคนเห็นแตงโมกำลังลอยน้ำอยู่ซึ่งจังหวะที่กำลังวนเรือไปรับคุณแตงโมก็จมลงไปแล้วส่วนบาดแผลบริเวณต้นขาซ้ายด้านในของคุณแตงโมมีโอกาสเกิดจากโดนใบพัดเรือฟันหรือไม่นายธนกฤตเชื่อว่ามีความเป็นไปได้หากเรือแล่นด้วยความเร็วต่ำแต่ถ้าแล่นด้วยความเร็วสูงโอกาสมีน้อยมากเพราะเรือและคนจะมีคลื่นที่ไปคนละทิศคนละทางและปกติหากมีแผลบริเวณขาก็มักจะเกิดจากเกาะขอบเรือแล้วพัดไปโดนทั้งนี้หากเรือแล่นด้วยความเร็วสูงหมายความว่าเสียงที่คนบนเรือพูดกันจะไม่ได้ยินแต่ทุกคนกลับได้ยินเสียงของคุณแตงโมที่ร้องขอความช่วยเหลือขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ